ไอน่ารักไหม
ไอ้น่ารัก
แล้วมอสน่ารักไหม
แล้วใครไม่น่ารัก
ไอ้ไม่น่ารัก
แล้วน้องเกลสวยไหมคะ
น้องเกลสวย
นี่คือไวที่แซ่บสุดในสามโลกสาม
ชุดที่สองนะ
ใช่
อ่ายายหนิงเป็นใครลูก
ยายหนิงคือใครคะ
เป็นคุณยาย
ใครสวยกว่ากัน
ไม่รู้
เอ้ยอยู่เกลยายทำอะไรอร่อย
กระเจี๊ยบมีก๋วยจั๊บ
กับข้าว
ก็
เกิดแม่บอกว่า และนี่คือไวที่แซ่บสุดในสามโลกโตเกียวตอบว่า
สามแซ่บ
อ่า
เออ
ทางไหน
เก๋ที่น่ารักไหมคะ
ที่น่ารัก
ขอบคุณค่ะ
อยู่เป็นแน่
พระเอกน่ารักไหมคะ
ป้าเอกน่ารัก
ไอน่ารักไหม
ไอ้น่ารัก
แล้วมอสน่ารักไหม
แล้วใครไม่น่ารัก
ไอ้ไม่น่ารัก
แล้วน้องเกลสวยไหมคะ
น้องเกลสวย
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ช่วยพี่ที่ทำงานเป็นพิธีกรให้พี่ที่หน่อยได้ไหมคะโอเคไหมคะทำดีลกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเกลไปไปเป็น
น่ารักอ่ะ
และนี่คือไวที่แซ่บสุดในสามโลกสาม
ชุดที่สองนะ
ใช่
อ่าเก่งมากเรามาวันนี้เราจะมาถ่ายทำเทปบุกครัวยายหนิงยายหนิงเป็นใครหนูรู้ไหมคะยายหนิงเป็น
เก่งมาก
ยายหนิงคือใครคะ
ใครลูก
เป็นคุณยาย
อ๋อ โอเคค่ะ
คุณคุณยายทำอะไรเก่งทำกับข้าวอร่อยไหมคะ
คุณยายทำกับข้าวอร่อยไหมคะเกล
อืม
อร่อยมาก
เกลชอบกินอะไรอ่ะ
แม่ดูหนึ่งคนนู้นใครคนนู้นสวยไหมคนนี้ใครสวยไหมหนูดูซิคนนี้สวยไหม
อุ๊ย
คุณยายสวยมากเลยเกลงงวะ
เกลเกลกับยายหนิงใครสวยกว่ากัน เกลกับยายหนิงใครสวยกว่ากัน
แต่ไม่แล้ว
ใครสวยกว่ากัน
ไม่รู้
เอ้ย อยู่เป็น อยู่เป็นยายโอ้โหยายใครสวยกว่ากันคะยาย confirm หน่อยค่ะ เฮ้ยยายเหรอ
ไม่ใช่น้องเกล
พี่แอนน้องเกลใช่ แล้วใครไม่สวย
มอส
เออ
สอนดีดี
ไม่หยุด
หยุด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 มาร์ทเกลยายทำอะไรอร่อย
กระเจี๊ยบมีก๋วยจั๊บ
กับข้าว
เลย
กับข้าวยาย
ขอบคุณค่ะ
คุณยายทำกับข้าวอร่อย
อันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวขอบีนิดนึง
อ่ะบีบบีบค่ะ
ถาม และและถ้าเดี๋ยวถ้าเกิดแม่บอกว่า และนี่คือไวที่แซ่บสุดในสามโลกโตเกียวตอบว่า
สามแซ่บ
อ่า
เออ
อืมเออ
แล้ววันนี้ดาราต้องทำอะไรบ้างคะพี่แองจี้
วันนี้วันนี้ดาราต้องมีรีวิวชุดนะคะ
โอเคไหมคะ
เนี่ยคุณคุณกินกี่ถ้วยแล้ว
ไปเรียน
ที่เขาแบบ
เดี๋ยวก่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียวใกล้แล้วลูกใกล้
ถ่ายคุณตัดได้ทัน
ดา
แล้วครับ
โอเค
ดารา